พ่อน้อยครับน้อยคอนสาร
คนหน่อย
อินมณ
แม่ปินมานี้ความสูงเท่าไหร่บุเนี่ยพ่อ
ี ครับ ร้อยสามสิบห้าคือท่องกับปลาปังแปดเลี้ยว
ครับ
ตัวเนี้ยน้องนางงาม
น้องนางงาม
แต่ว่าแต่ว่าหันตั้งซื้อมาจากฟาร์มของไอ้นาทากะ น้องแก้วกำไล สาวของคุณศึก คุณศึก ที่อยู่ไอ้ เพชรสวนฟาร์มกำแพงกำแพงเพชร
ตอนนี้เราสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบสาม
แม่จ้อยเขานี่
เปิดราคาสี่หมื่นห้า
ว่า
แม่คูณ
แม่คูณกับลูกสาวเนาะ
น้องแก้ว
น้องแม่คูณกับน้องแก้ว
ครับวาเลนไทน์เกิดวันวาเลนไทน์พอดี
เกิดวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์เนาะ
ปีที่แล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ เขาอยู่กับคุณพ่ออย่างครับเมื่อเนี่ย
พ่อน้อยครับน้อยคอนสาร
พ่อหน่อยคอนสารเนาะ
ครับ
มันเป็นบ้านนี่อย่างเงี้ยพ่อเป็นเป็นเลื่อนซื้อบ้าน
ทางทางเข้าบ้านนาวงเดือน
ทางเขาบ้านนาวงเดียนเนาะ
ครับเป็นเป็นซ้ำอำเภอคอนสารบ้านคอนสารนี่แหละ
ตำบลตำบลใดครับพ่อ
ตำบลน้ำ ทุ่งนาเรา
โอ้บ่บ่แม่นตำบลดงบังตัวเนาะ
บ่อตำบลทุ่งนาเรา
อันนี้อันนี้เป็นทุ่งนาเราเนาะ
ห่างจากสี่แยกคอนสารมาหนึ่งกิโลเมตร
ครับ
ออกจากมาทางขึ้นเขื่อนจุฬาภรณ์เขา
ครับผม
อันนี้ขอแนะนำแม่ทองมณีรัตน์
อันนี้เอาเอาเอามีซื้อฟาร์มไปพ่อ
สถานะ คอนสารฟาร์ม
คอนสารฟาร์มเนาะ
ครับ
ครับผู้ใด
แต่สมัยเลี้ยงงัวก็ใส่ซื้อคอนสารฟาร์ม
ครับผู้ใดสิมาเบิ่งควายกับมาหาเราตอนนี้เรากลายเป็น ฟาร์มควายแล้วพ่อมีมีแบ้พ่อหรือไม่ยังหัน
มีแกะ
แกะเนาะโอ
<laughs> มีแกะอยู่ยี่สิบ้ตัว
ครับ มีแกะพร้อมเราเลี้ยงแกะ
ครับ
มาเบิ่งแม่เรียก แม่เรียกนี่เราซื้อว่าจังไดพ่อ
แม่ทองมณีรัตน์ครับ
แม่ท้องมณีรัตน์
ควายสายอุทัย
โอ้แม่นี่แม่ความสูงเราเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบสามนี่ละเป๊ะๆครับ
ร้อยสี่สิบสามเนาะ ตอนตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดครับ
ปิดเบิด
หมอเคนมาผสมให้แล้วก็มาซาวเรียบร้อยแล้ว
ครับโอ้หมอเคนมาไก่เนาะ
ครับหมอเคนมาจากหนองบัวลำพู
ครับหมอเคนมาเนาะสนองบัวลำพูมาผสมให้
หมอเคนเรามาดูแลให้ตลอดครับยุติ
แม่นี่ที่เปิดราคาให้พี่น้องบอหรือว่าหลังไหมพ่อ
แม่นี่ต้องหลังไหมล่ะวะเพราะว่ารุ่นลูกประมาณมิถุนายนนี่ก็จะคลอดแล้วครับ
ครับ
มีเสียงกระซิบว่าลูกบิ๊กเบิร์ดเป็นตัวเมียตัวเนี้ย
ครับ
ก็เลยว่าอยากรุ่นลูกเขา แม่ทองมณีรัตน์
คันคันผู้ใดสนใจก็มาคุยหลังไม้กับเรารถตัวนี้ เราจะรุ่นลูกอยู่แต่ว่าคัน
มันรุ่นลูกไปน้ำกัน
ครับมันรุ่นลูกไปน้ำกันนะท่าน เขาเป็นควายสายใดบุพ่อ
ไว้มาจากอุทัย
โอ้เป็นมาตาอุทัยเนาะ
ไว้หนาแขก
ครับ
ครับ
ตัวใหญ่ตัวหนาเด้อพี่น้องตัว
เพิ่นผสมประมาณสิบสองสิงหาเนี่ยแหละกำหนดคลอดก็มิถุนาเฮาเนี่ยแหละ
ครับผม
อีกเดือนน้อยๆก็สิคลอดละนมลงแล้ว แม่ทองมณีรัตน์
จะมีพี่น้องแวะมา เยี่ยมเยียนมาเบิ่ง
มาเล่นมาคุยกันได้ครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หก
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 เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่ พ่อน้อยเนาะ
ขอน้อยคอนสารครับ
ครับไปเบิ่งแม่ที่สอง เลยครับพี่น้อง
แม่ที่สอง
ครับแม่ที่สองนี่
แม่ปิ่นมณ
แม่ปินมณีความสูงเท่าไหร่พวกเนี่ยพ่อ
ี ครับ ร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่
ร้อยสามสิบห้าเป็นควายอ่างใหญ่เนาะ
ไว้อ่างไง ท่องกับป่าปังแปดเลี้ยว
ครับ
ตัวเนี้ย ผสมให้โดยหมอบรมภูเวียง
หมอบล้มกับม้าฮอตที่
ครับ
โอ้แน่นอน
อาจารย์นับถือกันครับ
ครับ
ฮักกัน ประมาณมิถุนายนนี่ก็คลอดพร้อมๆกัน
ครับแม่แม่นี่
กับแม่ทองมณีรัตน์
แม่นี่เราได้ลูกจากตัวแล้วพ่อ
แม่นี่ได้ลูกสาม
สามเนาะโอ้ควายอ่างไง
ไว้อ่างไงครับ
ตัวนี้พ่อเราก็บ่เปิดแต่ว่าคันสนใจก็มาเบิ่งเอาน้ำเล้าทีละ
มันรุ่นลูกน้ำกันลูกปลาปัง
ครับ
ลูกก้อนเป็นลูกบิ๊กเบิร์ดครับตัวผู้
ตัวนี้ที่ลูกสาวเราลูกชาย
นั่นลูกเขา ลูกสาย
โอ้บิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด
ทรงลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ไว้ เกิดวันวาเลนไทน์เลยซื้อวาเลนไทน์
ครับเจ้าวาเลนไทน์
ปีที่แล้ว ตัวผู้
ตัวผู้นี่เปิดราคาบ่พ่อหรือว่า
ตัวผู้นี่
มาเบิ่งเอา เปิดไว้บ่
รู้สึกว่า ไอ้ไว้เปลี่ยนกับตัวเมียของมูกันเหรอครับ
โอ้ตัวนี้มีคนมา
เพิ่นอยากได้ไปคุ้มฝูง
ทับทามแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพี่น้อง ตัวนี้สาวน้อยนี่ชื่อว่าอย่างไรพ่อเนี่ย
สาวน้อยชื่อน้องกำไลเอ้น้องนางงาม
น้องนางงาม
แต่ว่าแต่ว่าหันตั้งชื่อมาจากฟาร์มของไอ้ณฐากะ น้องแก้วกำไล
เราเป็นควายสายใดพ่อเนี่ย
แม่เป็นสายของอ้วนอิซูซุ
อืม
พ่อเป็นแก้วขวัญ
ครับ
เกิดเดือนธันวาครับไว้ได้ สิบห้าเดือนตี
สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน อันนี้ความหวังของหมู่บ้าน
ครับโอ้ตัวนี้ก็คัก
ว่าสิเป็นเด็กปั้นตัวหนึ่งน้อง น้องแก้วกำไลแต่ว่าเดินหน่วยนายหน่วยนายปั่นนางงาม
ตัวนี้พอแล้วก็บ่เปิดราคาแต่ว่ามาเบิ่งรถกัน
มาคุยมาเล่นกันครับ
ขับมาเล่น
มาชี้แนะกันแน่
เลี้ยงมาจากปีแล้วพ่อควายน่ะ
สามปีแล้วครับ
โอ้
เลี้ยงมาได้สามปีแล้ว
เลี้ยงควายมาสามปีแล้วถือว่าพัฒนาไปได้เร็วอยู่เนาะพ่อ
ครับ ครับ ได้ปอเล่แล้วครับเป็นไอดอล
ครับ
ปอเล่กาฬสินธุ์
ครับไปเบิ่งตัวต่อไปแล้วครับตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นลูกสาวของคุณศึก ขุนศึก ที่อยู่ไอ้ เพชรสวนฟาร์มกำแพงกำแพงเพชร
ตอนนี้เราสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบสาม
โอ้เป็นควายควายแม่สาวตัวนี้เนาะ
แม่สาวท้องแรก
ท้องกับตัวใดครับพ่อ
ท้องกับเพชรมงคลของไอ้คุณพัชรพลเต่าสุภาพ
ครับโอ
อุทัย้ธานีหนองยานาง
ครับ
ครับ
อนาคตเราไปไกลอยู่นั่นเนาะ
ควายสาวท้องแรก ผสมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกสี่
ครับ
อายุครรภ์ก็ได้สามเดือนกว่าสี่เดือน
อืมตัวนี้ก็บ่ได้เปิดราคาเนาะพ่อ
ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดครับ กะ ถึกใจก็มาคุยกัน
ครับ
ควายมันมีเจ้าของ
ไว้มีเจ้าของไว้ชุดตัวคือพ่อละวานน่ะ
ครับ ครับ คือผมไปเอานะวะ
<laughs>
พอผมซื้อมาก็มีคนมาถามซื้อต่อเสร็จแล้วก็ว่า
พอเราเลี้ยงควายมาสามปีนี่ได้บักคัก
จังหวะ จังหวะควายไผ่ควายมันเนาะ
ๆครับ
จังหวะมันสิแมนก็แมน จังหวะสิบแมน
ทั้งหมดมีจากตัวพ่อควายเฮา
สิบสามครับตอนเนี้ย
โอ้สิบสามตัว
ทั้งใหญ่ทั้งน้อยสิบสามตัว
ครับ
แต่ส่วนมากผมก็ อาศัยว่าเลี้ยงไปไปพัฒนาไป
พันพี่น้องมาขอแบ่งกะมาคุยกับเราพี่พี่น้องเอ้ย
ก็คุยกันเมืองครับก็
มาเบิ่งเอาตัวนี้
มาเมืองกัน
ตัวสิเปิดราคาเราก็มีอยู่เอาไว้ใต้ท้ายคลิปพุ่นละ
ครับ ก็
ครับ
ถือว่ายาว
ลำตัวยาวเนาะพ่อเนาะ
แม่สาวซ้ำนี้เนาะ ตัวยาวดีครับ สายขุนศึก
คุณศึกนี่อยู่อยู่ใส่หรือพ่อ
พ่อ เอเพชรสวนฟาร์ม
โอ้
กำแพงเพชร
ครับ
ที่เมืองในคลิปของเพื่อนนี่เพื่อนจะบอกว่าขุนศึกจะเป็นพี่ชายของลุงเพชร
อืม
ผมก็ใส่ว่าเอาพันธุกรรมเขา
ครับผม
ตอนนี้แกกระท่องกับ เอเพชรมงคล
หมอใดมาใส่ให้พ่อ
ผสมจริง
ตัวตัวนี้ผสมจริงเนาะ
อยู่อยู่ข้อคุณพัชรพลคุณวินัยเต่าสุภาพนะครับ
ครับผม
ผสมจริงมา
อืม
เพิ่งส่งมอบกันเมื่อไอ้นั่นนะประกวดประกวดควายอยู่อุทัยอะครับ
ครับผม
ไปเมืองควายประกวดอยู่อุทัย
ถ้าพี่น้องที่เดินทางมานี่พ่อปักหมุดไปไปพ่อ หรือว่า
ได้ครับ
ปักหมุดให้พี่น้องมาเลยเนาะปักหมุดว่านับบ้านนับวงเดียนถึงฮะ
ครับมันจะเป็น บ่อกุ้งคอนสารกับปากได้ใช่ไหมลูก
อ๋อ
บ่อตกกุ้งคอนสาร
ครับ ครับปักหมุดมาพอ ตกกุ้งคอนสารว่าซั่นแล้วว่า
บ่อตกกุ้งคอนสาร
อยู่ใกล้ๆกันกับเรานี่แหละ
ครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็เฮ็ดบ่อตกกุ้งให้ลูกชาย
โอ้ครับ
บัดนี้โควิดมา
ครับ
ก็เลยได้พักครับก็เลยพาลูกเลี้ยงควายไปก่อน
เรื่องตัวใดมาเนี่ยพ่อตัวเปิดราคาเนาะ
ครับมันตกเปิดราคา
ครับครับมาเบิ่ง ตัวเราสิเปิดราคาบ่เนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ซื้อแม่อย่างพ่อเนี่ย
แม่จอย
แม่จอย ความสูงแล้วเท่าไหร่บุเนี่ย ประมาณ
ร้อยสามสิบสามได้อยู่
ร้อยสามสิบสามเนาะ
เลี่ยมโตดีเขาดี
ครับตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับพ่อ
ท้องคุ้มฝูงม้าครับ
ท้องคุ้มฝูงหมา
ท้องคุ้มฝูงม้า ที่แรกว่าสิมาใส่พอดังๆนะ
ท้อง ครับท้องแล้วก็ย่อนแล้ว
แต่วันนี้ลายตัวเขาก็เมื่อย
ได้จากเดือนแล้วคือพ่อ
ใกล้จะคลอดแล้วไหมครับ
ใกล้จะคลอดแล้วก็ถือว่าเก้าเดือน
เพราะว่าหีบวมนมลงไหม
อืม
นะ นมก็ลงแล้ว
เพิ่นเพิ่นมีตำหนิหม่องใดพ่อแม่เนี่ย
ตำหนิขาหนา ขาหนาแต่บ่เจ็บดอกแต่ว่าเป็นคล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นถึกชนมาแต่น้อย
ครับ ครับแล้วสียางพ่อลองจูงยางเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
น่ะ ย่างขาขยักขยักแต่บ่เจ็บ
มีตำหนิขานิดนึงเด้อพี่น้อง
ตำหนิขาหน้า
แต่ว่าเขาก็เอา เลี้ยงเอาลูกมันเข้าเดียวท่านละเราเปิดไว้ราคาเกษตรกรตัวนี้
ไปเอาลูก เออตั้งไปเอาลูกมัน
เปิดราคาไปเท่าไหร่ก็พ่อแม่จ้อยเขานี่
เปิดราคาสี่หมื่นห้า
ฟังบ่ผิดดอกพี่น้องสี่หมื่นห้าพันว่าซั่นแล้วว่านะ
สี่หมื่นห้า
ราคานี่ต่อได้บ่พ่อเนี่ย
สำหรับ ก็ได้นิดน้อย
ก็ได้นิดน้อยเนาะยังต่อได้อยู่ว่าซั่นพ่อเราว่า
ได้นิดน้อยว่าได้เป็นน้ำใจกัน เพราะว่าก็บ่ได้บอกพานไว้หลาย
ครับ
อาศัยว่า
มีตำหนิน้อยนึงคันเฮาบ่ได้ไปเลี้ยงไก่มันก็ย่างธรรมดาอยู่มันมันเป็นคอกยอกคอกยอกน้อยนึง
เขาก็ปล่อยเขาเล็มเขาอย่างเขาก็กินหญ้าเก่งๆครับควายตัวนี้อ้วนไว้กินเก่ง
ครับ ใกล้สิคลอดแล้วพี่น้อง
ใกล้สิคลอดแล้วอาศัยว่าไปเอาลูก
ซื้อหนึ่งได้สอง
ครับ
อันนี้บ่แม่นบืนสิกินหญ้าเลยนี่นั่นกินหญ้าแล้วพี่น้องกินหญ้าดีหลาย
บินไปกินหญ้า กินหญ้าดีเลี้ยงง่าย
ครับ เปิดโทรศัพท์อีกเนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หก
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 เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
น้อยคอนสาร
ครับพ่อหน่อยคอนสาร โทรมาเด้อพี่น้องเป็นตะไปเลี้ยงอยู่เบิ่งมันกินหญ้าดีดี
กินหญ้าดีเลี้ยงง่ายครับควายตัวนี้
ครับ ซื้อหนึ่งได้สอง
ซื้อหนึ่งได้สอง
มีตำหนินิดนึง ครับไปเบิ่ง
ราคานี่บ่เสียหาย
แมนอยู่พ่อครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับเป็นโคมแม่ลูกบัน
บ่เสียหายได้ลูกก็คุ้มแล้ว ครับ
ครับมาเบิ่งโคมที่สอง โคมที่สองแล้วชื่อว่าแม่หยังก็พ่อ
แม่คูณ
แม่คูณกับลูกสาวเนาะ
น้องแก้ว
น้องแม่คูณกับน้องแก้ว
ครับ
แม่คูณนี่สูงเท่าไหร่ครับพ่อ
ร้อยสามสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
พ่อเราเปิดแบ่งปันไว้เราหลายตัวมาเอาไปเลี้ยงซอยเราเนี่ย
ว่าชีลองเลี้ยงเน้นๆมึง
ครับ
ก็เลยได้แบ่งออกที่แรกก็ว่าจะมาใส่พอดีๆ
มือใหม่หัดเลี้ยงนี่ก็มาเบิ่งเอาน้ำเล้านี่แหละราคาเกษตรกรครบนี่ก็ได้
ราคาเกษตรกรครับ
เท่าใดก็คือพ่อราคาครบนี่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ตอนนี้แม่แล้วท้องท้องว่างดิพ่อ
ท้องว่าง
ท้องแล้วว่างอยู่
เพราะว่าเจตนาเพื่อเอาท้องว่างมาใส่พอตัวดีๆได้เลย
ครับแต่ลูกสาวแล้วก็คุ้มแล้วลูกสาวแล้วก็ เป็นเป็นเป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกสาวตัวดีครับ เป็นฝูงม้าเป็นคุกฝูงม้า
เป็นฟูงมาเนาะลูกเราก็งามงามพี่น้อง
น่าจะมีสายเลือดอยู่หรอก
ใกล้สิซ้ำ ใกล้สิซ้ำแม่แล้ว ประมาณร้อยยี่สิบกว่าอยู่ได้เนาะพ่อนี่เนาะ
ครับ
แม่ลูกเราเปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันแล้วนะพ่อ
ครับเจ็ดหมื่นห้าพันจะต่อรองได้นิดหน่อยเพราะว่าบ่ได้บอกพาราคากัน
ก็ต่อรองได้คือเก่าแล้วว่าต่อรองได้อีก
ตัวนี้บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิ
มีอย่างเดียวแค่ว่ายังไม่ท้อง
ครับผมเอาไปใส่พ่อพันธุ์ดีๆเอา
ใส่พ่อพันธุ์ดีๆได้เลย
ครับ
ลักษณะวงเขา ต้นโตพอได้ครับ ไว้ราคานี้ สำหรับนักพัฒนา
ครับเป็นตะซื้ออยู่พี่น้อง
ลงทุนหน่อยๆครับ
ลูกก็งามแล้วลูกก็ประมาณได้พอปีไปเหรอพ่อ
ประมาณนั่นแหละประมาณเก้าเดือนปีหนึ่ง
ประมาณนี้เนาะ ตัวที่เปิดแบ่งปันมีสองสองโคมเท่านี้เนาะพ่อ
ครับผมมีสองคม คุณนะ จะค่อยมารุ่นลูกอันบิ๊กเบิร์ดกันเฮาบัดนี้
ครับ คันสนใจก็มาเบิ่งโทรมาหาเราก่อนก็ได้
<laughs> มาแวะมาเล่นมาคุยกันได้ครับ
ครับ
คนมักคุยคือกัน
คันสิมักสายพัฒนาเราก็มีคือกัน
เออ
อย่างงาม ครับคันสั้นเก่าไว้สนิทก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องแถมไทย พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ ชื่อว่าจังไดพ่อ
ตัวนี้ซื้อไอ้วาเลนไทน์เกิดวันวาเลนไทน์พอดี
เกิดวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์เนาะ
ปีที่แล้ว วันไทน์ปีที่แล้ว
เราเป็นลูกซ้ายของผู้ใดครับเนี่ย
ลูกชายของบิ๊กเบิร์ด
ลูกซ้ายของบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับเกิดจากการผสมจริงมาเพราะว่า
ครับ
ผมซื้อแม่มาจาก
ออกมาตั้งแต่
ใจแสวงฟาร์ม
แสวงฟาร์มหนองบัวลำพูพุ่นเนาะ
จากใจแสวงฟาร์มหนองบัวลำพู
แล้วสูงเท่าไหร่หรอครับพ่อ
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหก ได้ได้จากเดือนแล้วครับ
กุมภามีนาเมษา พฤษภาสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนโอ้ครับตัวนี้ก็ได้
ไว้สิบสี่เดือน เลี้ยมโตดี
ลำตัว เยี่ยมตัวดีบัดแต่น้อย
เนื้อหนังดีแต่น้อยแล้ว ครับ
ตัวนี้ผู้ใดสนใจก็มาคุยกับเราได้
ไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้
ครับ คันสนใจอยากเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ถ้ามันคุยคันมากว่า
ว่าได้เปิดราคาไว้เนาะพ่อ
ครับ ก็มาคุยกันเอา
มา มาคุยกันเอาโทรศัพท์มาหาเราก็ได้
ถ้ามักก็มาคุยกันเอา บ่แพงดอกครับบ่แพง
ครับเราเปิดบ่แพงว่าซั่นเราว่า
ราคา
มาเบิ่งควายนำเรา
ราคาเกษตรกรน้ำบ้านเขา
เราเลี้ยงหลายตัว
ลูกชายบิ๊กเบิร์ดต้นโตดีเลี่ยมโตดี
ครับ ตัวนี้เขาโค้มตัวมาเนาะพ่อ
คมโตมาเลย
ครับ
แม่เขาก็เป็นควายอุทัย
ครับผม
แม่ปิ่นมณีนั่นแหละแม่เขาอะ
อืม สูงเท่าไหร่ครับพ่อแม่เพิ่น
แม่เขาร้อยสามสิบแปดดิ
ครับ
เนี่ยเขาเป็นลูกแม่เนี่ย เอาเอาไอ้ปิ่นมณีออกมาลูก เป็นผสมจริงออกมาจากใจแสวงฟาร์มครับนะ
อืม แม่ก็เป็นแม่อ่างเนาะ
แม่อ่างแม่ตอนนี้ก็ท้องปังแปดริ้ว
ครับ โอ้ใกล้สิซ้ำแม่แล้วว่ะ พี่น้องเอ้ย
ใกล้ซ้ำแม่แล้ว ลูกชายบิ๊กเบิร์ด
ครับผู้ใดสนใจก็มาหามาเบิ่งนำเรา จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
สอบถามกับ
เบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบนะพ่อ
โทรเช็คประวัติ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หกศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์หก
เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
ครับ
ครับมาเบิ่งตัวกิ่งน้ำเราได้หลายตัวมักตัวใดก็มาเบิ่งเอา ครับ
สอบถามกับใจแสวงฟาร์มได้ครับว่าตัวนี้ออกจากในเม็ดฟาร์มแท้บอ
ครับผม
การันตีได้
ครับ สันมือนี้ก็ รบกวนคุณพ่อซ้ำนี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ